ผู้ที่เสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนและอาการรุนแรงและอาจเสียชีวิตได้คือกลุ่มไหนบ้างคะ แล้วก็นี่คือเป็นกลุ่มที่จำเป็นต้องได้รับวัคซีนขนาดไหนคะอาจารย์คะ
อ่า ครับในเมืองไทยเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้แยกกลุ่มนี้เป็นเจ็ดกลุ่มโรคนะครับกลุ่มแรกเลยเนี่ยก็คือ เด็กที่อายุตั้งแต่หกเดือนจนถึงสองขวบครับต่อมาคือหญิงตั้งครรภ์ผู้กลุ่มที่สามคือผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังพวกโรคหัวใจหลอดเลือดโรคเบาหวานต่างๆนะครับ ผู้ที่ มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำกว่าปกติไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ เอช ไอ วี ผู้ที่ได้รับ การฉายแสงใช้ยาเคมีบำบัดอยู่รวมถึงผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนะครับแล้วก็ผู้ป่วย
ค่ะ
โรคอ้วนอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษเลยก็คือบุคคลที่มีความพิการทางสมองนะครับที่เขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้อันนี้คือถ้าเกิดการติดโรคขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะสื่อสารหรือบอกให้เราทราบเนี่ยลำบากโดยมากกลุ่มนี้ก็จะเวลาเป็นแล้วก็จะ เราจะตรวจพบ ช่วงท้ายๆของโรคแล้วครับอันกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกันครับ
อืม ค่ะ การจันฉีดวัคซีนนั้นหมายถึงว่าเขาจะไม่เป็นไข้หวัดใหญ่เลย หรือว่าถ้ายังมีโอกาสเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่นะ แต่อาการจะไม่รุนแรงคะ มันเป็นยังไงคะ อ่า ผลของวัคซีน
อ่า ก่อนอื่นขอพูดเกี่ยวกับวัคซีนก่อนนะครับทำความเข้าใจก่อน
อาเชิญเลยค่ะ ค่ะ
วัคซีนเนี่ยก็คือตัวเชื้อไวรัสหรือว่าชิ้นส่วนของไวรัสที่ถูกทำให้ไม่สามารถก่อโรคได้แล้วนะครับ
ค่ะ
โดยที่เชื้อตัวนี้หรือว่าชิ้นส่วนเหล่านี้ก็จะมีชิ้นส่วนที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มันเป็นการเหมือนกับว่าให้ร่างกายเราเตรียมพร้อมสำหรับว่าถ้าเจอเชื้อไวรัสจริงๆคุณสร้างภูมิคุ้มกันไว้ก่อนแล้วเวลาร่างกายคุณรู้จักเชื้อไวรัสแล้วพอเจอเชื้อไวรัสเข้าไปเนี่ยไวรัสก่อโรคในธรรมชาติเนี่ย คุณก็จะตอบสนองทางภูมิคุ้มกันอย่างรวดเร็วมันจะช่วยลดระยะเวลาในการพักฟื้นของเราถูกไหมครับแทนที่ถ้าเราไม่ได้รับวัคซีนเลยร่างกายไม่เคยรู้จักสิ่งนี้มาก่อนเลยร่างกายต้องเรียนรู้มันระยะหนึ่งถึงตอบสนองทางภูมิคุ้มกันได้แต่นี้ร่างกายเรียนรู้มาก่อนแล้วว่านี่คือไวรัสนี่คือสิ่งแปลกปลอมพอเจอสิ่งแปลกปลอมปุ๊บร่างกายสามารถฆ่ามันได้ทันทีมันก็จะช่วยเราลดระยะเวลาการนอนพักฟื้นในโรงพยาบาลหรือลดอาการแทรกซ้อนรุนแรงได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า
อืม อืม ค่ะ
คนที่ติดเชื้อไวรัส เนี่ยที่ได้รับวัคซีนเนี่ยจะไม่ติดเชื้อนะครับเขาอาจจะมีอาการติดเชื้ออยู่แต่ว่าความรุนแรงของโรคก็จะลดลงแล้วก็ที่แน่ๆคือช่วยลดอัตราการตายจากการติดเชื้อได้ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นนโยบายสาธารณสุขนะคะ ในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเป้าหมายเนี่ย อันนี้ก็คือรับได้ฟรี แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย ถ้าคุณต้องการจะฉีด อันนี้ก็คุณต้อง ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เอง ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับต้องใช้ค่าจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เองครับ
ค่ะ นอกจากว่าในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอาจจะแบบยังมีวัคซีนเหลือหลังจากที่ประกาศในกลุ่มเป้าหมายไปแล้วหรือมีเหลืออาจจะบางแห่งที่ท่านเห็นมีการประกาศให้ให้คนที่อยู่นอกกลุ่มนะคะ คนที่ไม่ได้ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็สามารถไปไปรับได้นะคะ ถ้ากรณีที่มีเหลือด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะค่ะ
อ๋อใช่ครับถ้าถ้าอ่าถ้ามีวัคซีนเหลือเนี่ยเขาจะแจ้งอีกทีครับเพราะว่าเหมือนกับที่เราคุยกันเบื้องต้นเนาะวัคซีนพวกนี้จะมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าซื้อมาแล้วเหลือเขาก็จะกระจายให้กับอ่าคนกลุ่มอื่นได้ครับ
อื